สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับกับเช้าวันอังคารนะครับผมวันที่ 7 เดือน 12 2564 นะครับผมมาพบกับบ่าวหลองเช่นเคยนะครับกับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายนะครับผมเป็นคลิปสูตร 2 เม็ดมัดรวมนะครับ สำหรับแนวทางหวยหุ้นนิเคอินะครับเมื่อวานนี้ก็ ให้เด่น 2 กับเด่น 5 ไปนะครับเด่น 5 นี่หลุดนะครับมาแค่เด่น 2 วิ่งรูดที่ 2 นะครับเมื่อวานนี้ ในรอบเช้านะครับในรอบเช้านี้หลุดหมดเลยนะครับ681 กับ 76 เนาะอันนี้หลุดไปนะครับในรอบเช้านะครับ ในช่วงเวลานาทีประมาณ รอบเช้านี้9โมง 9โมง29เนาะ9โมง29 9โมง30นี่ยังมาอยู่นะครับพอ9โมง31ปุ๊บดีดไปนี่เนาะจบนะครับผม นะครับต้องขอโทษขออภัยเนาะเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ สำหรับรอบบ่ายนะครับผมรอบบ่ายเลขบน737อันนี้หลุดไปนะครับส่วน2ตัวนะครับ2ตัวล่างก็เข้าตรงๆอีกเช่นเคยนะครับสายวิ่งสายรูดก็มีเฮนะครับผม นะครับเข้าตรงๆแต่ไม่ใช่ตัวเน้นนะครับอันนี้เข้าตรงๆนะครับผม ก็ขอแสดงความดีใจกับเพื่อนๆพี่ๆ ทุกๆคนด้วยนะครับที่เอาตัวเลขไปเป็นแนวทางนะครับผม สำหรับแนวทางวันนี้นะครับแนวทางวันที่ 7 นะครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับก่อนไปรับชมก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับ ตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ตัวเลขทุกตัวให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ รับชมแล้วชื่นชอบค่อยเอาไปเป็นแนวทางนะครับรับชมแล้วไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะครับ สำหรับตัวเด่นวันนี้นะครับผม ให้เด่นไปที่ 7 แล้วก็ 8 นะครับคิดว่าน่าจะยังอยู่กันนะครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดวันนี้นะครับ สายวิ่งสายรูดวันนี้ผมฟันไปที่ 7 นะครับผมรู้สึกว่า หลังๆมานี่2นะครับ2เดินดีนะครับผมสังเกตดูเนาะ2นี้ ในรอบบ่ายนี่2น่าจะมาไม่5งวดติดหรือว่า4งวดแล้วนะครับสลับ2เนาะ นะครับถ้าใครยังชอบตัวเดิมก็เอาไปเป็นแนวทางได้นะครับ สำหรับตัวเด่น8นะครับที่ผมจับคู่ให้วันนี้ก็จะมี 80 82 83 86 แล้วก็ 89 นะครับผม ส่วนเด่น 7 วิ่งรูดที่ 7 นะครับ ก็จะเป็น 71 72 73 75 แล้วก็ 76 นะครับ ส่วน 3 ตัวนะครับ 3 ตัวนี่ผมชอบ 2 เนาะหลักร้อย หลักร้อยนี่ชอบ 2 นะครับ ก็จะเป็น 275 นะครับ 286 นะครับ ที่ชื่นชอบนะครับผมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สำหรับตัวเด่นที่ผมจะเจาะให้นะครับ ก็จะมี4คู่เช่นเคยเนาะ ก็จะมี 82 นะครับ 86 85 แล้วก็ 73 นะครับ ส่วน 3 ตัวที่ชื่นชอบก็ 275 นะครับ ถ้าชื่นชอบใจตรงกันก็เอาไปเป็นแนวทางได้นะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขออวยพรให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ มีโชคลาภในแนวทางหวยหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายนะครับ ขอให้มาทั้งเช้าทั้งบ่ายนะครับ วันนี้สำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ